ตอนนี้นะครับพี่อาสาจะถ่ายรูปถ่ายได้นะครับ ตอนนี้เราเห็นเลยถ่ายวิดีโอด้านขวามือ
เห็นไหมครับนาขั้นบันไดนะครับผม
นะครับลำธารเขาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
หมอกน่าจะไปแล้วนะครับ
นี่คือ
เหนือสุดของเวียดนามนะครับ ที่ติดกับชายแดนจีนครับผมนี่ป้ายเขียนว่าอะไรครับน้องพลอย
ตรงนี้จะเป็น
นี่
ละติจูดลองจิจูดของที่นี่ค่ะ
เวียดนามค่ะ 2,000
อ๋อ
จุดกับลองติจูด
อ้าวเหรอ
แล้วฝั่งนู้นจะเป็นที่ทำการของตม.จีนนะคะฝั่งนี้จะเป็น
แต่ อ่ะเส้นหนีครับผม
อยู่ที่ร้านกินเต้าฮวยกันนะครับ เขาให้เรานั่งเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ซักผ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับเต้าฮวย เป็นเต้าฮวยร้อนนะครับ ถ้วยละ10,000 ดองนะครับ เท่ากับประมาณ 15 บาทนะครับผม นี่เพื่อนๆเรานั่งกันอยู่เต็มเลย แต่ว่าเห็นแค่ถ้วยแล้วก็เก้าอี้แทนนะครับ
เมื่อกี้แวะซื้อสตรอเบอรี่นะครับผม กล่องนี้ราคา 30,000 ดอง ลูกเบ้อเริ่มเลย น่าจะเป็น 10 ลูกนะครับผม ปกติถ้าเราซื้อที่บ้านเราเนี่ยท่าทางจะกล่องละ 200 อยู่ไหมอ่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ขนาดเนี้ย แต่ตรงนี้ครับ 30,000 ดองคิดเป็นเงินไทยประมาณ 45 บาท โอ้ เดี๋ยวต้องไปหาล้างแล้วกินคืนนี้แล้วครับผม นี่ตอนนี้กำลังเดินทาง ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ กลับไปฮานอยนะครับผมจากซาปา
Blind Traveler.